สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านช่างดิวครับ Modify อันนี้เนินกระป๋องครับ แยกเนินกระป๋องช่างดิว นี้ เรา มาลื้อรถเวฟ 110i กันแล้วครับ แต่ลื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เจ้าของรถลื้อเองเลย อาการคือตอนนี้คือแค่ถอดมาดูครับว่า
อยาก
ลูกมันหลวมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ารถมันใช้งานมาพอสมควร เนี่ยครับเขม่าเยอะ น้ำมันปั๊มก็อย่างเงี้ยครับไม่ใช่ไนโตเหมือน พวกมีตังค์เขาใช้นะครับ เราน้ำมันปั๊มเนี่ยแหละ น้ำมันปั๊มก็105 106แล้วครับขำๆ อันนี้ลูกอันนี้บอกกันเลยครับลูก553ครับขอดูลูกหน่อย
อ้าว
ลูกสูบไปไหน
ลูกสูบไปไหน อ๋ออยู่นี่
นะครับเนี่ย53หลบวาล์วนิดหน่อยครับ แล้วก็คาดกระโปรง อันนี้คาดกระโปรงผมคาดเองนะครับ ใช้ใบเลื่อยเลย ครับผม เนี่ยครับก็แหวนยังไม่หลวมครับ ยังใช้ได้อยู่ครับก็เดี๋ยวแก้ไขครับ คืออาการมันมีรวนๆหน่อยๆครับ บิดคันเร่งแล้วหน้าพอใส่เกียร์แล้วหน้ามันลอยๆไงไม่รู้ครับก็จะแก้ให้เวลาใส่เกียร์แล้วหน้ามันไม่ลอยครับ ลูกค้าแบบเนี้ยครับ สภาพนี้ล้มมาหลายรอบแล้วครับ เข้าเกียร์แล้วหน้ามันลอย ก็เลยว่าจะแก้กันหน่อยครับ อันนี้เรือนเปิดนะครับ หัวฉีดซิ่งครับ อันนี้สั่งมาจากชอมุนินนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ชอมุนินอะไรระยอง อันนี้แคม อันนี้ตัวเก่าครับ อันนี้แคมจากช่างน็อต เดี๋ยวจะสั่งแคมชุดใหม่มาครับ เห็นว่าตัวนี้ก็วิ่งโอเคครับ แต่มันเป็นสเปคลูกเดิมไง ใส่ตั้งแต่แรก ๆ เลยครับ ตอนยังไม่ขยายลูก ตัวนี้ช่างแรงครับนั่งเล่นเกมครับ นี่ฟุกครับ นี่จักรยาน
เนี่ยเหรอ ตัวแรงของอู่เลย
ตัวแรงของผู้ครับจักรยานผมโดแมมโบ้ครับ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อครับเอาเลยพี่ อันนี้ก็เหลือนี่ครับอันนี้งานวันนี้ แล้วก็อนุครับรอ สั่งอะไรมาทำครับ อันนี้พี่เขามาซื้อมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องเก่าครับ ไม่ได้ใช้ แล้ว step ต่อไปจะทำอะไรครับเนี่ย
57 จากเดิมครับ
เจ้าของรถ 57ชักเดิม ได้ครับ เอาเกียร์ด้วยป่ะ
ทุกอย่างครับ
เหรอทุกอย่างเลย งั้นก่อนเริ่มครับผ่าเครื่องอัดก้านก่อนเลยครับ
ได้
ก้านอะไรจะไม่ work เท่าไหร่
เอาแค่ชุดนี้ให้รอดอย่างนั้น
<laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจ๋งอยู่ครับ ได้อยู่รอเดี๋ยวรอสั่งของสั่งอะไรครับ อันนี้ชุดสีรอไปทำร้านช่างตีโลสิบครับ กำลังทำสีใหม่อยู่
โปรโมทหน่อยโปรโมท
อันนี้รอ โอ้ นี่มันแมมโบ้รุ่นไหนครับเนี่ย ทำไมรูปทรงเหมือนปั๊มเดิมแถวบ้านผมเลย
ติดสติ๊กเกอร์พี่
อ๋อติ๊กเกอร์นะ อันนี้ท่อเอาท่อไปไหนครับ ไหนไหนโชว์ท่อหน่อยช่าง นี่ครับ ท่อมาจากแดงสาย4นะครับ
ใครเขียน
สั่งมาเลย53โดยตรงนะครับ อันนี้ส่งตรงมาจากร้านช่างบิ๊กบุรีรัมย์เลยครับ
นี่ครับดูครับนี่
ดูด้วยครับ
เมจิกเมจิก
บิ๊กเวฟ 110i S3 นะครับ53ครับ ส่งตรงมาจากช่างบิ๊กบุรีรัมย์เลยครับ ขอบคุณช่างบิ๊กด้วยนะครับ
5 V 5
ใส่แล้ววิ่งดีขึ้นครับ ตอนแรกรถแม่งวิ่งได้120หน่อยๆครับ ใส่ท่อไปแม่งร้อยหลุดเกือบ105ครับ ท่อใบเดียวครับ เป็นเล่นไปนะ ไม่ธรรมดาครับร้านช่างบิ๊กเนี่ย แหมเลยมันลื้อซะก่อนครับ ไม่งั้นสตาร์ทโชว์เบิ้ลโชว์แล้วจริง
ลั่น
อันนี้โปรเจกต์ จะขายครับชิปปี้ โครง
เออนี่ว่ะ PCX อยู่ในฝูง KR เขาว่า เอาเด้ เอาเด้ PCX มาได้ว่า
เงียบเลยครับ ไม่รู้อะไรทำ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนครับทำรถต่อ บ๊ายบาย เจ้าของรถ
ไม่เงียบ
สวัสดีครับ